สวัสดีนะครับ ใน Revit นั้นเราสามารถที่จะซ่อนหรือ Isolate ชิ้นงานได้โดยการเลือกตามชิ้นส่วนที่ต้องการนะครับ แต่ใน Dynamo นั้นเราสามารถที่จะทำในลักษณะเดียวกัน แต่เราสามารถจะใส่เงื่อนไขในการดำเนินการได้ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าทำไมเราต้องใช้ Dynamo ในการซ่อนหรือ Isolate ชิ้นงานนะครับ <coughs> เราจะเริ่มต้นด้วย วิธีการที่เราจะซ่อนชิ้นส่วนก่อน โดยใช้ Dynamo ทำว่าทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือเราจะเริ่มต้นด้วย basic ที่สุดก็คือเราเลือกชิ้นส่วนมาก่อนแหละนะครับ เราก็คงต้องใช้ โมเดลนะครับ เหมือนเดิม model element นะครับ เอาตัวเดียวก่อน นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้น node ที่เราใช้ผมจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น manual ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันทำงานเลย ถัดมาเราก็จะมี node ตัวหนึ่งชื่อว่า Hide element temporary นะครับ Hide นะครับ element temporary คือเราซ่อนแบบ temporary ไว้ มันวิธีการในตัวนี้ก็คือผมสามารถจะเอา element ตัวนี้มาต่อที่นี่ <coughs> แน่นอนเราต้องบอกว่า hide หรือซ่อนที่ view ไหนนะครับ ทีนี้เราอยากได้ view ตัวนี้แล้วกัน เราจะใช้ node ตัวหนึ่งของ Spring Node ซึ่งเราใช้ไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือตัว document active view นะครับ เราก็เลือก document นะครับ dot active view นะครับ ในที่นี้ก็คือตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็เอานี่คือ view ที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็เอา view ตัวนี้มาต่อ จริงๆ แค่นี้นะครับสำหรับการซ่อนง่ายมาก เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ วิธีการคือเราจะเริ่มต้นในการ select นะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเลือกหน้าต่างตัวนี้แล้วกัน แล้วพอเราลองรันเนี่ย มันจะซ่อนหน้าต่างตัวนี้ออกไปจากจอ ลองดูนะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ ก็ซ่อนไปแล้วง่ายๆนะครับ ถ้าเราจะเอากลับมาใหม่เราก็ใช้ตัว temporary hide isolate เหมือนเดิมเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ reset มันกลับมาที่เดิมนะครับ โอเค <coughs> ทีนี้ถ้าเกิดว่า เรา ต้องการให้ มันเปลี่ยนจาก ตัว hide เป็น isolate แทน คือ isolate ตัวที่เราเลือกออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยน node แค่ตัวนี้แหละครับ ผมจะเอา node ตัวนี้ออกนะครับ โอเค วางไว้ตรงนี้ สิ่งที่เราใช้ก็จะกลายเป็น node ที่ชื่อว่า isolate นั่นแหละครับ isolate นะครับ element temporary เหมือนกัน นะฮะ node คล้ายๆกัน สิ่งที่ต้องการก็คือ view เหมือนกัน แล้วก็เอา element เหมือนกันมาต่อนะครับ ผมจะลอง select ใหม่ สมมติว่าผมเลือกหน้าต่างบานนี้นะครับ ลองดูนะครับ คลิกลงไป แล้วผม run มันควรจะเหลือแค่หน้าต่างตัวนี้อยู่บนจอ ลองดูนะครับ นะฮะ อันนี้ก็ isolate ออกมาง่ายๆนะครับ อันนี้คือ ตัวเดียวนะครับ ผมก็จะ reset กลับไปที่เดิมนะฮะ <coughs> ทีนี้ถ้าเราต้องการเฉพาะ type ล่ะ ก็เหมือนคลิปก่อนคราวที่แล้วนะครับ ผมเอาตัวนี้ออกมาก่อน เดี๋ยวผมจะ isolate เป็นเซต เพราะนั้นวิธีการที่เราทำผมเลือกตัวอย่างคือใช้ตัวเดิม นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นผมก็จะ ใช้ element type นะครับ element dot element type นะครับ จะสังเกตเห็นว่าผมเอาโมเดลนี้มาแล้วเอาตัวนี้มาต่อ สิ่งที่ผมได้จากตรงนี้คือ element type นะครับ ทีนี้พอเราได้ element type ออกมาแล้ว เราก็เลือกทั้งหมด นะครับ จาก element type ถูกไหมครับ ก็ all element นะครับ of family type เอาตัวนี้มาต่อ หมายความว่าอะไร หมายความว่าจากตัวนี้นะครับ <coughs> ผม select ตัวอย่างบนจอ มันก็จะดึง type ออกมา หลังจากดึง type มาปุ๊บ เราก็บอกเอา type เนี่ยไปเลือกทั้งหมดบนจอ เพราะฉะนั้นสมมติในกรณีที่นี่เป็นหน้าต่างชุดเดียวกันนะครับ แบบเดียวกัน ถ้าผมเลือกตัวอย่างสักอันจากโหนดเนี้ยมันจะเลือกทั้งหมดของหน้าต่างประเภทนี้ เสร็จแล้ว เราก็เอาตัวนี้ไปต่อเลยครับ อันนี้ต้องมาต่อที่นี่ element แล้วก็เอา view active view ตัวนี้ ไปต่อที่นี่นะครับ โอเค แล้วก็ run เห็นไหมฮะ ตอนนี้ก็จะเหลือเฉพาะหน้าต่างให้เราเห็นตามที่เราต้องการ เราจะลองดูว่าอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกว่ามันสามารถจะใส่เงื่อนไขได้ใช่ไหมครับ คราวนี้เราจะลองง่ายๆว่าถ้าสมมติว่าผมต้องการใส่ เงื่อนไขว่าต้องการ ให้ isolate เฉพาะหน้าต่างที่มี sill height ต่ำกว่า 800 นะครับ เพราะบางทีเราอยากจะดูว่ามันมีตรงไหนบ้างที่มันไม่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่เราออกแบบไว้นะครับ เราก็หลักการเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ สังเกตดูตรงนี้นะครับ ผมได้ จากข้อมูลตรงนี้ผมได้ element ทั้งหมดถูกไหมครับ ที่เป็น family นี้ เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะ get parameter มันออกมา get parameter value by name นะครับ แล้วผมเอาตัวนี้ไปต่อที่ element นะครับ parameter ที่ผมต้องการเช็ค ผมจะเอาชิ้นนี้ออกมาก่อนนะครับ ยังไม่ให้มันทำงาน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ parameter เข้าไป ในที่นี้ก็คือ string ถูกไหมครับ เรา string มาใส่ตัวหนึ่ง สิ่งที่ผมต้องการเช็คก็คือ parameter ที่ชื่อว่า sill height โอเค ต่อเข้าไปนี้นะครับ ถ้าผม run ผมควรจะได้ พารามิเตอร์หรือได้ความสูงของ sill height ทั้งหมด ผมจะลอง run ดู เนื่องจากผมไม่ได้เปลี่ยนเมนูนะครับเดี๋ยวผมจะจับอันนี้กลับไป reset ก่อนแล้วกัน แล้วผมลอง run ดู สิ่งที่ผมได้จากตรงนี้นะครับ ก็คือ list ของ sill height ทั้งหมดที่มีของหน้าต่าง แน่นอนสิ่งผมต้องการคือผมเช็คว่าอันไหนมันน้อยกว่า 800 ถูกไหมครับ เพราะเราต้องการตรวจสอบอันที่มีปัญหาที่ต่ำกว่า 800 วิธีการก็คือ ผมก็ใช้สัญลักษณ์น้อยกว่านี่แหละครับ น้อยกว่านะครับ เอา variable ตัวนี้มาต่อที่นี่ ตัวที่เปรียบเทียบกันก็คือขนาด 800 ใช่ไหมครับ ผมก็ใส่ number ไปตัวหนึ่ง ใส่ 800 ลงไปนะครับ แล้ว 800 มาต่อนี้ นั่นหมายความว่าเขาจะเช็คออกมาว่าอันไหนที่ต่ำกว่า 800 ถูกไหมครับ ผมจะลอง run ดูก่อน แล้วลอง list ดู มันก็จะมีค่าเป็น false กับ true นะครับ true ในที่นี้ก็คือมันถ้าเป็น false ก็คือตัวนั้นมันมากกว่านะครับส่วนที่ต่ำกว่าคืออันที่ขึ้นเป็น true เพราะเราเช็คว่าอะไรน้อยกว่า 800 ใช่ไหมครับ อะไรที่น้อยกว่า 800 จะเป็น true นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ชุดที่เป็น true ออกมาแล้ว วิธีง่ายๆก็คือฟังก์ชันมาตรฐานที่เราใช้นะครับ ก็คือ filter ถ้าเราพอจำได้ by bool mask เนี่ยนะครับ โอเค list ที่เราได้คือ list ของข้อมูลทั้งหมดในที่นี้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็น all element เราอันนี้มาต่อที่นี่ list อันนี้นะฮะ โอเค เสร็จแล้วตัวที่กรองก็คือตัว mask ก็คือตัวที่เรา true กับ false ตัวนี้มาต่อ ผมจะลอง run ดู สิ่งที่เราถัดมาจะสังเกตเห็นว่ามันแยกเป็น2 list list แรกก็คือตัวเดี๋ยวผม mark ไว้นิดหนึ่ง list แรกก็คือตัวชุดที่มันต่ำกว่า 800 ที่เหลือคือสูงกว่า เราต้องการตัวที่ต่ำกว่าใช่ไหมครับ ก็คือตัวที่อยู่ที่ node in นี่แหละ ก็ง่ายๆเลยครับ เรา node in เนี่ยมาต่อที่ element นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมเลือกตัวนี้เสร็จ หน้าต่างที่มันมีขนาดต่ำกว่า 800 มันจะ isolate ออกมานะครับ ลองดูนะฮะ เพื่อความแน่ใจผมจะไปที่ node แรกก่อน select อีกทีเพื่อให้แน่ใจ ผมเลือกชิ้นหน้าต่าง โอเค เสร็จแล้วเวลาผม run นะครับ ผมควรจะได้เฉพาะหน้าต่างที่มันมีsill ต่ำกว่า 800 run นะครับ เห็นไหมฮะ เราก็ได้ตัวหน้าต่าง ที่อันนี้คือพวกที่ต่ำกว่านะครับ ทีนี้บางครั้งส่วนใหญ่เวลาเรา select ข้อมูลออกมาแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการจะปรับแต่งข้อมูลเหล่านั้น เช่นเปลี่ยนค่า sill height มันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะพบว่าบางทีมัน isolate ออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ย มันยังไม่ได้เลือก เราต้องมานั่ง select อีกใช่ไหมครับ เมื่อเราต้องการเลือกชิ้นส่วนเหล่านี้เลยเนี่ย เราจะทำไงดีนะครับ มันก็เลยมี node ที่เราสามารถจะมาใช้ได้ของ โมดูลที่ชื่อว่า Modelical นะครับ Modelical ตัวนี้เขาจะให้ node ไว้อันหนึ่งถ้าเราคลิกมาดู นะครับ Modelical เนี่ยจะให้ node ซึ่งใช้ในการ เอา element ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อ select in Revit นะครับ node เนี่ยจะใช้ในการที่ select ตัว selection set ที่เราได้จาก list ของเรานะครับ คือทำกลับข้างกันไป select ฝั่ง Revit ผมจะลองทำให้ดูนะครับ select in Revit แล้วผมจับมาวางตรงนี้ สิ่งที่เราต้องการคือหลังจากเรา isolate มาแล้ว เราก็เลยจะเอาไอ้ตัว element เหล่านี้นะครับ มาต่อที่นี่ นะครับ เพื่อให้มัน select model นี้กลับ ผมจะลองอันนี้ทำให้ดูนะครับ ผมจะ reset มันก่อน โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ ผมจะ เลือก object ก่อน นะครับ select นะครับ เหมือนเดิมนะ select เสร็จแล้วผมจะเลือกหน้าต่างบานนี้นะครับ โอเค ถัดมาเวลาผม run เนี่ยนะครับ มันจะเหมือนเดิมคือ isolate ชิ้นนี้ที่มี sill height ต่ำกว่า 800 และแต่คราวนี้ด้วย node select in Revit เนี่ย มันจะ select เลยนะครับ ลองสังเกตดูผม run สังเกตดูนะมันจะ highlight แล้วเสร็จให้ดูที่ property เราจะเลือกชิ้นส่วนเหล่านั้นได้เลยนั้นเสร็จแล้วเราสามารถจะแก้ค่า sill height ตรงนี้นะ สมมติเราบอกว่า sill height ตัวนี้กลับไปเป็น 800 สมมตินะครับ sill height 800 โอเค นะครับ นี่ขยับขึ้นมาแล้ว ผมจะลอง reset อันนี้ดู จะเห็นว่าตัวนี้มันขึ้นมาอยู่ที่เส้นสีเขียวนี่ผมทำไว้ที่ 800 นะครับ ทุกอย่างจะอยู่ที่ยกเว้นตัวที่เกิน แต่ตัวที่ต่ำกว่าจะขึ้นมาอยู่ที่ 800 หมดนะครับ งั้นจากวิธีการเหล่านี้เราสามารถจะใส่เงื่อนไขใดๆก็ได้นะครับ ในการที่เราดึงโมเดลออกมา แต่สังเกตดูนะครับในสคริปต์อันนี้มันจะมีปัญหาอยู่นิดหนึ่งก็คือว่า เวลาเรา isolate เราเห็นเฉพาะชิ้นงานนะครับ แต่บางครั้งเนี่ย โดยที่มันไม่มีชิ้นส่วนอื่น display อยู่เนี่ยเราอาจจะเกิดมองไม่เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างชิ้นส่วนตัวที่เราเลือกออกมา กับตัวองค์ประกอบอื่นๆนะครับ ซึ่งวิธีนั้นเราจะเปลี่ยนไปใช้อีกเทคนิคหนึ่งก็คือใช้ตัวที่เราเรียกว่า ตัว Graphic Override คล้ายๆที่เราใช้ Visibility Graphic เนี่ยครับ แต่เราใช้ผ่านทาง Dynamo ซึ่งในคลิปหน้าเราจะมาดูกันว่าทำยังไงสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ